กว่า 13 ปีแล้วที่ลำตัวท่อนล่างของวรพล กุลพิสาร หรือเบิร์ตชายหนุ่มวัย 28 ปี ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกหรือขยับขาได้ หลังรถกระบะที่เขาร่วมทางด้วยเกิดเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง ส่งผลให้เพื่อนที่นอนท้ายกระบะด้วยกันคอหักเสียชีวิตทันที ขณะที่เบิร์ตรอดชีวิตได้อย่างหวุดหวิดแต่ต้องแลกกับการเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต
ตอนเกิดรู้สึกความรู้สึกอะฮะก็คือมันก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกครับว่ามันแบบว่าเราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็ยังเด็กอะครับ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเดี๋ยวก็คงหายอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าพอมันรู้สึกจริงๆมันก็ รู้สึกแย่ครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ฮะ มันสิ่งที่เราเคยทำได้อย่างเงี้ย มันขาดหายไปเราต้องเรียกว่าเราต้อง เปลี่ยนระบบตัวเองใหม่ทั้งหมดนะครับ
หลังเกิดเหตุเบิร์ตต้องทนกับความเจ็บปวดในการรักษานานกว่า 2 ปี เขาผ่านการผ่าตัดใหญ่มากถึง 3 ครั้งที่บริเวณกระดูกสันหลัง อก และกระเพาะปัสสาวะ
แม้อุบัติเหตุครั้งนั้นจะทำให้ชีวิตของเบิร์ตพลิกผันจากคนปกติกลายเป็นคนพิการ แต่การได้ความรักและกำลังใจจากคนในครอบครัวอย่างพ่อและแม่นะคะ ก็ทำให้เขามีแรงสู้ต่อไปค่ะ
แม้เบิร์ตจะรู้สึกหมดหวังและท้อแท้กับชีวิต เนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่นับว่าโชคดีที่ยังคงมีพ่อและแม่คอยให้กำลังใจและดูแลไม่เคยห่าง
เราก็จะบอกเขาบอกว่า เราเป็นงี้เราก็ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวเราต้องหาวิธีการทำอะไรให้มันดีที่สุดกับตัวเราอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมาก ไงพ่อแม่ก็จะดูแลเราตลอดไปอะไรเงี้ย
เขาจะท้อแท้ทำไมเมื่อดูใช่ไหม คนที่แย่กับเราเขายังดิ้นรนเขายังนั้นแล้วเรา พูดกันยังได้เดินมือก็ยังแข็งแรงก็บอกอย่าไปสน ที่ว่าตอนนี้เราจะทำไงให้ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
กำลังใจที่ได้รับทำให้ความพิการไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเบิร์ต เพราะนอกจากจะใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติแล้ว เบิร์ตยังเป็นตัวแทนของประเทศไทย ในการแข่งขันกีฬาประเภทวีลแชร์ฟันดาบ และสามารถคว้าเหรียญเงินได้อีกด้วย
ผมก็คิดว่าน่าจะมี เส้นทางที่ จะเป็นดีหรือไม่ดีแต่ผมคิดว่าน่าจะดีครับ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้แต่ว่า ผมรู้อย่างเดียวว่าณวันนี้ผมเป็นแบบนี้ ผมก็ต้องอยู่กับสิ่งที่ผมเป็นแบบนี้ ใช่ป่ะครับ แต่ถามว่าโอเค มันดีไหมณวันนี้ผมบอกเลยว่า ผมใช้ชีวิตได้แล้วครับผมอยู่แบบมีคุณค่าได้แล้ว
วันนี้เบิร์ดได้รับโอกาสที่ดีในชีวิต แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงไม่จางหายไปจากความทรงจำของเขา ขณะที่ทุกๆปียังคงมีเหยื่อเมาแล้วขับเพิ่มสูงขึ้น สิ่งสำคัญคือความร่วมมือจากผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องคำนึงถึงอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพ รัตนาพรทานน้ำ ข่าว5หน้า1รายงาน